จากการตรวจร่างกายเป็นประจำแสดงให้เห็นว่าการมองเห็นของอาคาฟุยุเนี่ยแย่กว่าปกติมาก จากการตรวจสอบเพิ่มเติมยืนยันว่ามันไม่ใช่ผลจากโรคโอเลพาธีหรือโรคอื่นๆเลย แต่คาฟุยุปฏิเสธเรื่องดังกล่าว เธอบอกว่าเธอน่ะเห็นได้ปกติ ในความเป็นจริงแล้ว เธอสามารถต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เธอมีความสามารถในการรับรู้เนี่ยมากกว่าคนปกติทั่วไป เห็นได้ชัดว่าประสาทสัมผัสอื่นๆของเธอเนี่ยพัฒนาขึ้นเพื่อชดเชยการมองเห็นที่ลดลงของเธอ อย่างไรก็ตามสิ่งพวกนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยในชีวิตประจำวันของเธอ และถ้าหากว่าคุณพบเธอเนี่ยวิ่งชนกำแพงในโถงทางเดินแล้วก็พยายามอย่าชี้ทางบอกเธอเลย เพราะว่าเธอเนี่ยอาจจะโกรธคุณได้จากเรื่องเรื่องนั้น
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ฮะถ้าตาผมบอด ผมจะเดินข้ามถนนมาได้ยังไง ถนนต้องปาดเลน ผมต้องเผชิญโชคกับรถสิบล้อ รถบัส รถเบนซ์ รถเก๋ง รถไถ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ ฮะ ไม่ได้แดกผมหรอก นี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
หืม